5 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับวอชิงตันดีซีเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกา 1. ไม่ใช่รัฐ วอชิงตันดีซีไม่ได้อยู่ในรัฐใดรัฐหนึ่งของสหรัฐ แต่เป็นเขตปกครองพิเศษ District of Columbia ที่อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลกลางโดยตรง เพื่อไม่ให้รัฐใดมีอำนาจเหนือเมืองหลวงของประเทศ 2. ชื่อวอชิงตันมาจากจอร์จวอชิงตัน ชื่อวอชิงตันตั้งตามชื่อของจอร์จวอชิงตัน ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา ส่วน DC ย่อมาจาก District of Columbia ซึ่งเป็นชื่อเชิงสัญลักษณ์จากชื่อโคลัมเบียที่ใช้เรียกประเทศอเมริกาในสมัยก่อน 3. เมืองที่เต็มไปด้วยพิพิธภัณฑ์ระดับโลก วอชิงตันดีซีมีพิพิธภัณฑ์และหอศิลป์มากมาย โดยเฉพาะ Smithsonian Institution ซึ่งเป็นเครือพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเข้าชมได้ฟรี เช่น National Air and Space Museum, National Museum of American History 4. ห้ามสร้างตึกสูงกว่าอนุสาวรีย์วอชิงตัน ตามกฎหมายเมือง ห้ามสร้างตึกใด ๆ สูงเกินกว่าอนุสาวรีย์วอชิงตัน Washington Monument ซึ่งสูงประมาณ 169 เมตร เพื่อรักษาทัศนียภาพของเมือง 5. เมืองแห่งการประท้วง ด้วยความเป็นเมืองหลวง วอชิงตันดีซีจึงเป็นจุดศูนย์กลางของการชุมนุมและการประท้วงทางการเมือง หลายครั้งในประวัติศาสตร์ เช่น การเดินขบวนของมาร์ตินลูเทอร์คิง การประท้วงต่อต้านสงครามเวียดนาม